องสาม หนึ่งสองสาม อ้าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่น้องเด้อเปิดตรงนี้ก็ได้ลูกนี่นี่ตรงนี้ก็ได้นี่ นี่ไงลูก หนึ่งสองสามโอ้โห ว้าว ไหนโชว์สิพี่เด้อโชว์ก่อน
อันนี้
อันนี้ของพี่เด้อนะ
ไม่ของหนูเล็กอ่ะ
ไม่เล็กหรอกลูกหนูตัวเล็กไงอ่ะแกะอ่ะแกะได้สีเขียวไหมเอ่ย
แกะไม่ได้
หนึ่งสองสาม ว้าว
โอ้ตาลง
สีอะไร
เดี๋ยวนะครับ
เหมือนน้องท่านเลยอ่ะ
ยายมาแกะให้ได้หน่อยแล้วยาย
ไหน โอ้ของได้สีอะไรครับ แล้วต้องตรงนี้ครับลูกนี่ ครับผม นี่ไง ฉีกเลยนะครับอาเดอร์ฉีกเลยครับลูก ฉีกหนึ่งสองสาม อู้หู หนึ่งสองสามว้าวอุ๊ยสีชมพู เฮ้ย ถูกใจ
ของหนูเป็นสีชมพู
ว้า วพี่เดอร์สวยมากเลย
เอ๊ะ
เย้ ว้าวไหนใส่หน้าเด้อสิใส่หน้าเด้อสิ ว้าวเหมือนเด้อเลยอ่ะ
ไปเป็นท่านตัวไหน
มาม่าสลับ
เอาไปทำก่อน
ไม่ใช่สลับกันไหม
มา